สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel วันนี้จะมาทำขนมกล้วยนะคะ วันนี้เตรียมตัวทำขนมกล้วยนะคะ นี่คือแป้ง เอาแป้งมา แป้งข้าวเจ้า แล้วก็กะทิ ก็แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็กล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกงอมเลยเนี่ย กล้วยสุกงอมเลย กล้วยบ่มไว้สองหวีลืม แล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ วันนี้เราจะทำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นกระชอน อ๋อ ทางนี้นะ เป็นในที่ขูดมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะคลุกใส่กันหมดเลย ขยำขยำใส่กันหมดเลย อันดับแรกเราปอกกล้วยก่อนค่ะ ปอกกล้วยก่อนนะคะ อ้าว ที่นี่ปอกกล้วยเสร็จแล้ว แล้วก็อันพร้าวอ่อนก็ขูดเสร็จแล้วนั่น มะพร้าวอ่อนหน่วยหนึ่งได้ทำนั่นแหละ แล้วก็นี่แป้งอย่างละหนึ่งถ้วย แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็กะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว นี่น้ำตาลมะพร้าว อันดับแรกอะขยำกล้วยก่อน นี่ ขยำกล้วยนะคะ ขยำกล้วยสุกนะคะ ไม่ขยำเละมากนะคะ เป็นคลอแคแลอยู่ <laughs> ขยำพอคลอแคแลเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่แป้งนะคะ แป้งสองอย่างเด้อ มีแป้งอันมัน แล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วย แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่เข้าไปโลด แล้วก็นี่คือน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว บี้เข้าไปใส่กันเลย บี้เข้าไปให้มันเข้ากันเลย เทิงน้ำตาล เทิงแป้ง เทิงกล้วย ขยำให้เข้ากันเลย เดี๋ยวขยำเข้ากันแล้ว เดี๋ยวใส่กะทิอีกทีหนึ่ง ให้มันมันๆ จักหน้อย อาจารย์จะด้านๆ เกินไปเนาะ กล้วย ขนมกล้วยเรา ลงไปจ้า นี่เน้นแป้งนะคะ นี่จะกล้วยเยอะมาก <laughs> กล้วยสองหวี กล้วยสองหวี แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แป้งมันหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ทำรับประทานเองนะคะ แซ่บเองนะคะ นี่ สาวน้ำหอมนะคะ สาวน้ำหอมปลูกไว้ 3 ปี ปลูกไว้ 3 ปี นี่เริ่มได้กินลูกแล้ว ได้กินสามทลายแล้วนี่ นี่ทลายที่สามได้นี่ สองทลายหมดไปแล้ว ที่พอหอมๆ ใส่เยอะ มันเละ เดี๋ยวจะเละเทะ อุ๊ย จุดจุดจุด ประมาณนี้พอละ ไม่ใส่เยอะ นี่มาดูใกล้ๆ กัน นี่ มาดูใกล้ๆ ด้วยกัน นี่คือ ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ แป้งประมาณนี้ กล้วย แป้งกะทิกล้วย ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือด้วยนิดนึง ตัดความหวาน กล้วยหวานมากเลยเนี่ย กล้วยสุกงอม ใส่เกลือด้วยนิดนึง อร่อย กล้วยหวานมาก เดี๋ยวเราจะใส่ในถาดเด้อ ถาดทาน้ำมันนะคะ ทาน้ำมันนิดนึง เราจะขนมกล้วย ใส่ในถาดนะคะ ถาดเดียวคงไม่หมดเด้อนี่ ใช้สองถาดแน่ๆ เลย เทครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่หมด ว้า ล้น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 ถาดหรือเปล่า เขี่ยให้หน้ามันอันนี้ เสมอกันนะ ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งนะบัดนี้ มาลุ้นนำกันจ้า ขนมเฮาจะหน้าตาเป็นยังไง ค่ะ เสร็จแล้วขนมกล้วยของเรา นี่ค่ะ ถาดได้สองถาด อันนี้ถาดแรก นี่ถาดแรก อันนี้ตักชิม <laughs> เนี่ย เอาช้อนตักชิม อร่อย หวานมาก หวานกล้วยสุก นี่ ถาดที่สอง อุ้ย โอ้ย ถาดที่สองยังร้อนอยู่ นี่ถาดที่สองยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะตัด ตัดแบ่งแล้ว ตัดแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ นี่ จะตัดแบ่งเป็นชิ้นค่ะ อันนั้นยังไม่เย็นยังไม่ตัด อันนี้เย็นละ ตัดได้ แบ่งแบบบัดนี้ นี่ คือแบ่งคือเขาปาดนี่ละ ช้อนตักเดือด โอ้ย สวยงาม สวยงามเด้นี่ นั่น มีมะพร้าวอ่อนด้วย นี่ขาวๆ นี่มะพร้าวอ่อนนี่นี่ อร่อย ใช่ละ พ่อชิมบ่ แซ่บๆ แม่ชิมไหม เนี่ย ชิมไหมเอ่ย อันนี้หนาหน่อย อันนี้บางไป อันนี้หนาหน่อย เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน ค่อยตัด